เดิมจะใช้นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร นะแต่เป็นความจริงมันเป็นประเด็นย่อย
ครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปฏิรูปกองทัพ
โอ้นี่ทั้งระบบ
ตั้งระบบเลย
อันนี้ใหญ่เลยนะครับ
อ่า
ใช่ไหม
เออ
ปฏิรูปกองทัพเนี่ยก็ไปดูพระราชบัญญัติจัดระเบียบ ราชการกระทรวงกลาโหมดู เพิ่งเมื่อปีห้าหนึ่ง นะแล้วมาแก้ห้าหกมาแก้หกศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะต้องดูจากตรงนั้นแล้วนำมาแก้ นะฮะ
อืม
อย่างสมมุติว่า ผมก่อนที่ผมจะมาคิดตัวนี้ผมก็ดูงบประมาณปีหนึ่งนะสามล้านล้านบาท ใช่ไหม
อืม
ทหารล่อไปสอง สองแสนสองหมื่นล้าน นะ ไม่ได้รบกับใครเลย
อ่า
นะ
จะซื้ออาวุธ
เออแต่เขาบอกเขาใช้อาวุธไง
ใช่ไหม อ่าก็สำคัญจะซื้อเหรอกูจะเก็บอะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
เออ
อ่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ ที่ต้องดูแลประชาชนเจ็ดสิบล้านคนให้มีปัจจัยสี่ ได้งบ สองหมื่นสี่พัน ล้าน
อืม
มันต่างกันขนาดไหน
สิบเท่า
เป็นผมเห็นอย่างนี้แล้วผมก็คิดว่าต้องปรับวิธีงบประมาณอะไรต่างๆหมด ไม่งั้นไอ้ใครมือยาวสาวได้แต่เอาใครมีอาวุธเป็นนักเลงกูก็เอาไป อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าจำเป็นแล้วที่ต้องปฏิรูปทหาร นะไอ้ตำรวจยังเรื่องเล็ก
ต้องเอาโครงสร้างกองทัพก่อน
นะตำรวจเรื่องเล็ก เออนะที่ปฏิรูปทหารปฏิหารไงไง มันโอ้โหทั้งระบบเลย นะแต่จะพูดอธิบายสั้นๆง่ายๆแล้วก่อนนะ
อืม
ปฏิรูป ลดขนาดกองทัพ
อืม
นะทหารเนี่ย แต่ละเหล่าเนี่ยทหารบกทหารเรือทหารอากาศ นะพอบรรจุเขาก็โตโตในกองทัพอยู่ไหม เหมือนกับตำรวจก็โตในสำนักงานตำรวจ แต่ตำรวจก็ไปไหนไม่ได้หรอก นะ คนมันจะแน่นอัตรากำลังเป็นยังไงต่างมันก็จะโตตามนั่นแหละไปไม่ได้นั้นรุ่นหนึ่งมันก็จะมีพลเอกไม่กี่คนหรอกอย่างรุ่นพี่ก็พลตำรวจเอกสองคน
อืม
สองคนเอง
นะสองคนได้แค่สองคนนั่นเองรุ่นอื่นสองคนสามคนบางรุ่นไม่มีเลย
อืม อ๋อ
นะเพราะมันแน่นอ่ะ ขึ้นไม่ได้
อ๋อมันมันมีอยู่แล้วเออ
แต่กองทัพเขาบกเรืออากาศเขามีวิธีการ
ไปกลาโหมบ้างไปอะไรบ้างอ่ะแปะเอาไว้
อ๋อ เออเออพอพอพอขึ้นไปแน่นแล้วกูฉีกมากองบัญชาการทหารสูงสุด
อ่า
ใช่ไหม นั่นฉีกไปกรมนอีกโอ้โห
อืม
ให้ เสวยสุขได้ยศได้ตำแหน่งกัน ถูกไหม
อืม
ได้ค่าตอบแทนกันได้อายุราชการทีวีคูณบำเหน็จบำนาญสูงขึ้น
ครับ
กูกวาดหมดนะ นะ กูกวาดหมดเอาประโยชน์ประโยชน์หมดถามว่าเอาเปรียบข้าราชการอื่นไหม
อืม
ใช่ไหมลองไปดูบำนาญ นะ ข้าราชการทหารกับพลเรือนนะ หรือผู้รักษาอัยการต่างกันลิบลับเลย
อืม
นะเพราะทหารไม่ได้ ทวีคูณเต็มที่หมดรับราชการมาสี่สิบปีห้าสิบปีก็แล้วแต่ได้หมดนะแต่ข้าราชการอื่นอย่างเป็นผู้รักษาก็จะเข้า
อืม
สี่สิบ
ขั้นตอนเยอะมาก
นะหรือสามสิบนะไปเกษียณหกสิบอะไรเงี้ยสามสิบปีแต่ทหารเนี่ยมันอายุห้าสิบปีบางทีเกินอีกเพราะบวกทวีคูณเข้าไปต่างๆนะ
อืม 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 ต้องคูณให้อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นข้าราชการอื่นพอเกษียณแล้วก็แย่
อืม
เราก็ต้องดูให้มันทัดเทียมกันเท่ากัน
ต้องลดไซส์กองทัพ
นะลดอะไร
อืม
ลดมันเลย นะกองบัญชาการสูงสุดมีทำไม
อืม
ถูกไหม
อืม
อ้าวมีกองทัพบกเรืออากาศแล้วมีกองบัญชาการสูงสุดทำไม นะฮะก็รัฐมนตรีกลาโหมก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดสิ
ควบไปเลย
อืม
นายกรัฐมนตรีก็เป็นได้ถูกไหม
อ่า
อืม
ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้พวกนี้แล้วงานก็มาซ้ำซ้อนกับกองทัพบกเรืออากาศอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
มันซ้ำซ้อนกันกรมนมีไว้ทำไม
อ่าอันนี้งบเยอะด้วยนะ
มีไว้หาประโยชน์
เออ
เมื่อสองวันก่อนผมเรียกเลขากรมนมาชี้แจง
ในกรรมาธิการ
เรื่อง เรื่องเรื่องสิบโทหญิงกรศศิ
อ๋อ
ที่ไปช่วยรายการภาคใต้แล้วไม่ไปแต่เบิกเงินใช่ไหม
อืม อืม
เบิกเงินเบิกทองกันอะไรเงี้ยแล้วคุณให้ไปได้ไงคุณตรวจสอบไหมสรุปประเด็นตรงนี้ถามว่า ไอ้กรมนภาคสี่เนี่ย มีกำลังเท่าไหร่ ทั้งทหารตำรวจ นะพลเรือนที่ไปแปดหมื่นคน
โอ้
ผมนึกในใจเอาไปทำพ่ออะไรแปดหมื่นคน นะมากกว่าข้าราชการกระทรวงอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
นะ อะไรอย่างเงี้ยนะมันโอ้โหมันเละเทะไปหมดแล้ว ใช่ไหมฮะมันต้องมาปรับลดขนาดกองทัพหน่อยถามว่ามีกองทัพภาค
อืม
รู้จักใช่ไหม
ครับ
กองทัพหนึ่งสองสามสี่แล้วเสือกมีกองทัพน้อยอีกทำไม
ใช่ เออแม่ทัพน้อยนู่นนี่นั่นอ่า
เออ แม่ทัพน้อยที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันจะแจกยศแจกตำแหน่งกันนอกจากไอ้ ไอ้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการแล้วเต็มมากไม่มีงานทำนะเพื่อนผมนะพอเป็นผู้ทรงวุฒิเนื้อมันก็มาทำธุรกิจกันไม่เคยไปหรอกนะ
ซึ่งอยู่เต็มมากแล้วเนี่ยเออ
แต่ไอ้พวกคิดไม่เป็นก็มารีดไถเขา นะรีดไถเขาติดตามทวงหนี้ไอ้นู่นนี่อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นโอ้โหต้องแก้หมดนะ
อ่า ต้องแก้หมด
นะครับเนี่ยเนี่ยลดขนาดกองทัพอะไรเงี้ย
คืออันนี้ทั้งทั้งคนด้วยทั้งงบด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ดีพอลดขนาดกองทัพคนมันก็ต้องหมดไปตามไปด้วยไง
อืม
เดี๋ยวนี้เอาลามไปถึงตำรวจ เพราะทหารปกครองตำรวจตอนนี้ว่าตำรวจมีผู้ทรงวุฒิมีผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ
อืม
อืม
มันคิดไม่เป็นถ้าคิดเป็นแล้วก็กำหนดตำแหน่งให้เขาได้ทำงาน
อืม
อืม
อย่างศาลเนี่ยนะมีประธานศาลฎีกาใช่ไหม มีรองประธานศาลฎีกาใช่ไหมเขาอยากให้คนของเขามีตำแหน่งสูงขึ้นเทียบเท่ารองประธานศาลฎีกาเขาก็ตั้งเป็นประธานแผนกคดี
อ๋อ
อาญาประธานแผนกคดีทุจริตประธานแผนกคดีเลือกตั้งประธาน
อืม
อืม
แผนกคดียาเสพติด พวกนี้ระดับเท่ารองประธานศาลฎีกาเลย
อืมแต่ชื่อ
แต่เขาไม่ได้เรียกรองประธานเขาก็ดูรองประธานมีอยู่แค่นี้ แต่พวกนี้ก็คือเท่ากับรองประธานเลย
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วพอรองประธานขึ้นไปเป็นประธานศาลฎีกาหรือเกษียณพวกนี้ก็เข้ามาเสียบแทน ไอ้พวกนี้ก็ขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเขามีระดับรองเยอะเลย
จ้ะ
อืม
แล้วตำรวจยังไม่เป็นเลยตำรวจรองผบตร นะพลตำรวจเอกพออีกงานเรียกเป็นที่ปรึกษาแล้ว
ผู้ช่วย
อืม
นะไม่ปรึกษามันก็ไม่ได้ทำ อะไรเงี้ยนะความจริงก็มากำหนดนานให้เขาได้
อืม
ไม่ใช่กำหนดเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนะ
ครับ
คดียากๆก็ระดับนี้ทำใช่ไหมลักษณะอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
หรือว่า ศาลทหารมีไว้ทำไม นะ
อืม
ศาลทหารมีไว้ทำไมตอบพี่ดิ
อืมก็เอาไว้
อ่าเขาบอกเขาพ
นะ
พิจารณาคดีทหารใช่ไหม
ิจารณาคดีของอ่าของทหารที่ทำผิดนี้ป่ะ
อ่า
มันจำเป็นเหรอ
อืม
ในเมื่อทุกคนข้าราชการทุกส่วนเขาขึ้นศาลยุติธรรมทั้งนั้น
ขึ้นกรมพลเรือนหมด
แล้ว แล้วคุณเป็นใคร
อืม
คุณวิเศษไปจากไหนพอแต่งเครื่องแบบทหารแล้วไม่ขึ้นศาลพลเรือน ไอ้ไอ้เสพวกนี้ทั้งหลายพี่เคยล่ามาขึ้นศาลพลเรือนเยอะ
อืม
นะ คือ ถ้าเผื่อทำผิดร่วมกับพลเรือนต้องมาขึ้นศาลพลเรือนนะ
อ๋อ
อืม
นะตอนนั้นพี่ฟ้องมติชนนะ
อ่า
เรียกไอ้ลากเอ้ฟ้องไอ้แดงเรียกมติชนมาด้วย
อ่า
ต้องขึ้นศาลพลเรือน
อืม
อ่า
นะ
อืม
นี่ถ้าเผื่อ ศาล ทหารไม่กระทำความผิดเองไปขึ้นศาลทหาร
มันก็
ก็โทษ
อืม
มันจะได้ความอะไร
อืม
อืม
นะ ไม่มีความยุติธรรมหรอก มันก็ช่วยกันนะครับ
อืม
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 มันควรจะเพาะ มียามศึกสงคราม
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอ่าทหารทำผิดมาขึ้นศาลพลเรือนก็ไม่ต้องเพิ่มอัตรากำลังตรงนี้เลย
อืม
แล้วตรงนี้นะตอนแรกบอกว่าเอ๊ะ มีศึกสงครามถึงมาตั้งศาลทหาร นะ ก็ไม่เห็นจำเป็นเลย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมเลยเขาก็มีฝ่ายวินัยของเขา
ก็จัดการกันได้ไม่ต้องขึ้นศาลอืม
เขาจัดการกันเองใช่ไหม
อืม
แล้วมีทำไมอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ต้องลดนะ
อืม
อ่ะเกณฑ์ทหาร
อืม
นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเกณฑ์อยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
หัวละห้าหมื่นจับใบแดงใบแดง
ห้าหมื่นเลย
ห้าหมื่นโอ้โหมีตั้งนานสสในสภานี่ก็เคยมี นะโดนพี่จับมาแล้วแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะ
โอเค
นะ
ครับ
โดนพี่จับมาแล้วนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับห้าหมื่น ทุจริตกันแล้วตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
อืม
ไม่ใช่ประชาชนทุจริตทหารทุจริตมันถึงไม่ยอมเลิกไง
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ทุจริตแค่นี้พอเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหม เสื้อ
อืม
เสื้อใน
กางเกงนะอ่ารองเท้า
กางเกงกางเกงในรองเท้าเข็มขัดหมวก
อ่า
ใช่ไหมชุดกีฬากีฬาชุดนี้ เป็นไง
อืม
ทุจริตกันหมด
ครับ
อ่าร้านเนี้ย อ่ามึงตัดร้านเนี้ยตัดทุกปีนะไม่มีประกวดราคาราคาอะไรเลยใช่ไหมกินกัน
อืม
ครับ
นะค่าอาหารทหารปล่อยกลับบ้าน
อืม
กูเก็บกินใช่ไหม
อืม
อะไรต่างๆทำนองนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเกรดว่ามึงก็เซ็นชื่อมานะแม้กระทั่งงบการฝึก
อืม
นะงบการฝึกเนี่ยที่กำหนดรูปแบบนะจะต้องไปฝึกที่นู่นที่นี่ใช้กำลังพลเท่าไหร่รถลาม้าช้างเท่าไหร่นะวางแผนอะไรยังไงนะ
ครับ
ก็โกง นะ
อืม
อืม
เอาไว้สมมติฝึกร้อยวันก็ไปฝึกห้าสิบวันพอ
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยนะ
อืม
โอ้
ไอ้อย่างเนี้ยนะ ข้าราชการอื่นมันก็มีแต่มันจิ๊บจ้อยเล็กๆใช่ไหม
ครับ
อืม
เหมือนอย่างกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยไปของบรัฐมนตรีไปของบจาก
อ๋อ
ประยุทธ์มา
เออ
สามร้อยกว่าล้านจะไปฝึกอบรม
จัดสัมมนาอ่า
นะคนที่ วังน้ำเย็น มันเกี่ยวกับอะไรด้วยไม่เกี่ยว
อืม
อันที่หนึ่งนะสองไปอบจริงมันขอไปว่าพักค้างคืนด้วยแต่มันไม่ต้องพักก็ปล่อยกลับบ้านแล้วเงินก็หายไป
ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
โอเควันนี้หลาย
อืม
มันก็ต้อง
เรื่องนะเอาจริงๆ
โอ้เยอะเยอะ
ในกองทัพนี่
เอ่อปฏิรูปกองทัพ
ไปหมดเลยทุจริต
กองทัพเยอะ
นะ
ทำเยอะ
เอ่อ
ย้ายสำนักงานอีกหัวหน้า
นะ อ่าและที่ที่สำคัญ
ครับ
ต้องย้ายหน่วยงานทหารจากกรุงเทพออกไปหมด
ไปอยู่รอบนอก
อืม
ไม่รอบนอกอะนะฐานบกเนี่ยคือเราต้องเอาก่อน
ข้ามจังหวัดไปเลย
สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย พระแก้ววัดพระแก้วเนี่ยนะ
อ่า
เนี่ยเป็นพระราชวัง
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะพอ รัชกาลที่หกหรือเจ็ดที่จำนะไปสร้างสวนจิต
อืม
อืม
นั้นทหาร
คือกระจายออกไป
เราไปดูที่รอบๆสวนจิตสภงสภาไปวิภาวดีอะไรเต็มหมดเอาฝั่งธนกฐานเรือใช่ไหม
มีทหาร อืม
ฐานอากาศก็ออกไปนิดนึงที่ดอนเมือง
ดอนเมือง
<coughs> มันอยู่อย่างนี้สมัยแต่ก่อนเลยนะ
อืม
ที่กรมตำรวจอยู่สำนักงานตำรวจอยู่ตอนอธิบดีเผ่าไปสร้างนะนะ เป็นทุ่งนานะ
อ่าไอ้ตรง
อืม
นะ
ปทุมวัน
เออเป็นทุ่งนานะ
อืม
สยาม
ไกลแล้วใช่ไหมแต่บัดนี้ไม่เป็นไร
ขยายหมดแล้ว
ใช่ไกลหมดแล้วกลางเมืองเลยใช่ไหมอ่ะ
กลางเมืองเลย
กลางเมืองพี่ยังคิดจะย้ายไปนู่นสนามกอล์ฟชลประทานเลยทำไป
อันนี้สมัยตอนที่เป็นผบคิดจะย้ายไปอ๋อ
ใช่ ใช่เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะหางบสอบสวนกลางไปลงแล้วนะ สมัครมันย้ายพี่ก่อน
อ๋อ
ก็เลยทำไม่เสร็จนะ
<laughs> โอเค
อ่ะ อ่ะทีนี้มาตรงนี้ก่อน เนี่ย
อืม
เดิมมันก็เหมาะสม ถูกไหมเพราะรักษาพระองค์อยู่ใกล้ในหลวง แต่ปัจจุบันเมืองมันเจริญขึ้น ถูกไหมพอเมืองเจริญขึ้นโอ้โหทหารอยู่ทำไมในกลางเมือง
อืม
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวรบกันแบบยูเครนกับรัสเซียยิงโต้มมาถล่ม
ข้ามวงเลย
มันไม่ลงทหารมันมาลงพระราชวังว่าไง
อ๋อ
อ่ะมาลงประชาชนว่าไงอ่ะ
อืม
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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเองออกไปซะไปไป
เพื่อด้านหนึ่งเพื่อป้องกันรัฐประหารด้วยป่ะ
เนี่ยนะอ่ะ
เพื่อป้องกันรัฐประหารด้วย
อันส่วนที่สองนะตามมาทีหลัง
อ่า
ใช่ไหมอันนี้ไปก่อนไปไปไหนทหารบกนู่นไปอยู่ลพบุรีที่เยอะเลย
อ่า
ทหารเรือไปสัตหีบ
อ๋อ
อืม
นะทหารอากาศไปนครสวรรค์นู่น
อ๋อตาคลี
อืมมีฐานทัพอยู่อืม
ใช่ไหม
อืม
นะมันไปอยู่เนี่ยเราสามารถเอาที่ทหารนี่ทั้งหมดนะทำธุรกิจอะไรต่างๆให้นักธุรกิจเช่านะ คนละสามสิบปี
อืม
ห้าสิบปีอะไรก็แต่มันคนไทยอ่ะใช่ไหม
อืม
เช่าโอ้โหได้ค่าเช่ามาล้างหนี้
ครับ
ล้างหนี้ได้หมดเลยไอ้ที่ประยุทธ์เป็นหนี้สิบล้านล้านอ่ะ ลอง
หมดเลย
ฮะ
หมดเลยนะ
เออน้องดูสิว่าที่มันราคาขนาดไหน
อ่า
อืม
ใช่ไหม นะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ป้องกันปฏิวัตินี่ด้วย
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นะหรือแม้คุณจะตัด แม่น้ำเจ้าพระยามาอีกสายนึงก็ได้เพื่อน้ำมันระบายลงทะเลหรือขึ้นน้ำจะได้ไม่ท่วมกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม
แต่จะตัดตรงไหนไม่ใช่ว่าคุยกันแล้วตัดได้ต้องไปสำรวจตรวจสอบ
อืม
ครับ
อืม
นะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
โอ้
อันนี้คือปรูปเขาฐานคร่าวๆนะ
โอ้โห ดีนี่ขนาดคร่าวๆนะ
นะ นะ
รายละเอียดเยอะมากกองทัพ
คือแสดงว่ารายละเอียดมัน
โอ้เยอะนะ
โอเค
เออ
เดี๋ยวไม่พอ
ได้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ